สวัสดีครับ ผมทันตแพทย์พงษ์ภูมิชินทไทยวัฒน์นะครับหมอเจมส์นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูคลินิกใหม่ของผมนะครับ ชื่อคลินิกทันตกรรมโกนายนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ และนี่ก็คือคลินิกทันตกรรมโกนายของผมนะครับ อยู่ในคอนโดมิเนียม One Nine Five พระรามเก้านะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับก็คือเซ็นทรัลพระรามเก้า ฟอร์จูนทาวน์หรือ เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้านะครับ โดยที่การเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะนั่ง เอ็ม อาร์ ที มานะครับ แล้วก็เดินต่อมาเพียงแค่ ห้าร้อย เมตร หรือถ้าเกิดว่าขับรถส่วนตัวมานะครับ ก็สามารถที่จะมาจอดรถรอบๆคอนโดมิเนียม มีที่จอดรถเพียงพอ แล้วก็ระยะเวลาในการเปิดทำการนะครับคลินิกทันตกรรมโกนายเนี่ยเปิดทุกวันนะครับ โดยที่เปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงประมาณ สองทุ่มนะครับ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองมาใช้บริการดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ และนี่ก็เป็นคลินิกทันตกรรมโกนายของผมนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นล็อบบี้ทางเข้าของผมนะครับ จะเห็นว่ามันมีบัลลังก์ด้วย นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งบัลลังก์นิดนึงนะครับ สามารถถ่ายรูปเซลฟี่หรือถ่ายรูปเช็คอินได้นะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของทันตกรรมโกนายให้เห็นถึงความ luxury นั่นเองนะครับคลินิกทันตกรรมโกนายของผมนะครับ มันขยายใหญ่มากขึ้นนะครับ เพื่อรองรับคนไข้ของผมที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ เทคโนโลยีต่างๆที่ผมสนใจแล้วก็จะนำมาสู่ที่ใหม่นะครับ มันมากมาย เช่น เอ็กซเรย์ สามมิตินะครับ หรืออุปกรณ์ที่เป็นที่เดียวในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลินิกนี้มันจะมีความใหญ่ขึ้นอลังการมากขึ้น แต่ที่สำคัญคือควบคู่ไปกับเทคโนโลยีที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ทุกคนสามารถที่จะได้รับการรักษาที่มีมาตรฐานที่สูงนะครับ และมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยในราคาที่จับต้องได้แล้วก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมเปิดทันตกรรมกรีนไนน์เนี่ยเป็นสีเขียว เพราะว่าผมชอบต้นไม้นะครับ แต่พอที่ใหม่เนี่ยผมเปลี่ยนเป็นสีทองนะครับหนึ่งเลยก็คือผมเนี่ยเกิดธาตุทองนะครับ
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด
อ๋อไม่ใช่ครับผม จริงๆแล้วสีทองเนี่ยเป็นสีมงคล ใครก็ชอบสีทอง คิดถึงสีทองก็คือคิดถึงความ luxury นะครับ แล้วก็ความมั่งคั่งนะครับเก้าเนี่ยก็คือย่านพระรามเก้ารวมกันก็คือเป็นที่ทันตกรรมโกไนน์นั่นเองนะครับครับ ผมจบการศึกษานานมาแล้วนะครับที่ทันตแพทย์มสวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปใช้ทุนนะครับ แล้วก็สุดท้ายผมได้เรียนรากเทียมนะครับที่ในประเทศไทย แต่ตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ผมทำรากเทียมมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ผมเนี่ยมีความหลงใหลในงานรากฟันเทียมมากๆนะครับ ผมชอบนะในการผ่าตัด แล้วก็ชอบในการใส่ฟันให้คนไข้นะครับทำให้ผมเนี่ยมี passion ผมก็เลยทำการสมัครไปเรียนที่ต่างประเทศ โดยที่ตอนนี้ผมเรียนอยู่ที่ยุโรปนะครับ เป็นองค์กรนะครับที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป เรียกว่า อี เอ โอ หรือ European Association for Osseointegration นั่นเองนะครับ ซึ่งผมเป็นหมอไทยคนเดียวที่เรียนอยู่ในคอร์สนี้นะครับ คอร์สนี้เนี่ยทำให้ผมเนี่ยมีความรู้แล้วก็มีศักยภาพในการทำรากเทียมที่มากยิ่งขึ้นในระดับสากล การรักษาของผมเนี่ยจะมีมาตรฐานที่เทียบเท่ากับคุณหมอที่เป็นอาจารย์ หรือว่าการรักษา ที่มีมาตรฐานสูงมากๆเลยนะครับ ผมก็จะทำการนำเทคโนโลยีต่างๆที่ผมได้ไปเรียนนะครับ ซึ่งต้องมีเครื่องมือที่ค่อนข้างมีราคาค่าใช้จ่ายที่แพงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมเอามาเนี่ยผมจะทำราคาที่คนไข้เนี่ยสามารถที่จะจับต้องได้นะครับ นอกจากนั้นผมก็เป็นอาจารย์ด้วยนะครับ ก็คือสอนในคอร์สของตัวเองนะครับ เป็นคอร์สรากเทียมที่สอนคุณหมอให้ทำรากเทียมนะครับ ที่เรียกว่าคอร์ส เจ ไอ เอ หรือ James Implant Academy นอกจากนั้นเนี่ยผลงานก็คือเป็นวิทยากรนะครับให้กับบริษัทรากเทียมต่างๆ แล้วก็เป็น เค โอ แอล ก็คือ Key Opinion Leader ให้กับรากเทียมสองยี่ห้ออยู่ตอนนี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยผมก็ยังมีผลงานที่เคยแสดงละครนะครับ หมอฟันคาเฟ่นะครับ เป็นซีรีส์ซิทคอมนะครับที่อยู่ใน YouTube ลอง search คำว่าหมอฟันคาเฟ่แล้ว ลองดูกันนะครับว่ามันมีความสนุกมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนั้นก็เป็นประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ถ้ามาทำที่นี่เนี่ยคนไข้จะรู้สึกว่าเรามานั่งในคาเฟ่หรือมานั่งในสถานที่ที่มันน่านั่งนานๆได้นะครับ เพื่อรับการรักษาที่ยาวนานมากขึ้น สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ เช่นการผ่าตัดรากเทียมโดยที่เราไม่รู้สึกเบื่อรู้สึกกลัวนะครับ โดยที่สโลแกนจริงๆของคลินิกทางโกไนนะครับก็คือ The Prime of Dental Clinic นั่นเองนะครับ ก็คือทำให้เป็นชื่อเสียงของคลินิกในทันตกรรมในไทยนะครับ นะครับ และนี่ก็เป็นโซนนั่งรอคนไข้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะนั่งรอคนไข้ได้ประมาณ สี่ถึงห้า คนนะครับ รับรองคนไข้ที่มาคนเดียวหรือมาเป็นครอบครัวก็ได้นะครับ ครับ และนี่ก็เป็นโซนนั่งนะครับของคนไข้นะครับ สามารถที่จะเล่นคอมพิวเตอร์ได้ หรือว่านำกาแฟหรือนำเครื่องดื่มมาทานได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญคือเรามีบริการที่เป็น Wi-Fi ของร้านนะครับ สามารถที่จะเล่น Wi-Fi ได้ด้วยนะครับ พาเพื่อนนะครับมานั่งคาเฟ่ได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดต้องรอคนไข้รอเพื่อนทำฟันหรือว่ารอญาติทำฟันนานๆนั่นเอง ครับผมและนี่ก็เป็นห้องรับรองคนไข้นะครับที่มาทำการรักษารากเทียมนะครับ หรือจะเป็นการจัดฟันใสนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย ก็จะมีบรรยากาศนะครับที่มีความเป็นส่วนตัวนะสามารถรอญาติหรือว่ารอเพื่อนที่มาทำฟันนะครับ ได้อย่างนานโดยที่ไม่เบื่อเลยนะครับ และโซนต่อไปที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือเป็นโซนเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้นะครับ จะมีทั้งอาหารนะครับ ขนมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางกาแฟนะครับ มีน้ำดื่มหรือจะมีขนมนะครับ บริการให้กับคนไข้นะครับ แล้วก็เราจะมีพนักงานเนี่ยคอยให้บริการคอยเสิร์ฟอยู่นะครับและนี่ก็เป็นจุดรับรองคนไข้นะครับ จะเป็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะครับ คนไข้สามารถสอบถามค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลต่างๆได้นะครับ กับทางน้องพนักงานนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยผมก็จะมีช่องทางการติดต่ออื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ นะครับ หรือว่าจะเป็น ไลน์ Open Chat Facebook ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะแอดเข้ามาแล้วก็สอบถามได้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจที่จะสอบถามพวกโปรโมชั่นต่างๆ หรือการรักษาต่างๆ หรือแม้กระทั่งคุณหมอต่างๆที่เข้ามารักษาก็สามารถสอบถามเข้ามาทางช่องทางต่างๆได้เลยนะครับ